เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับทางถนนผู้ใหญ่ขับรถแล้วนะครับว่ายังต้องรักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองอย่างมากแต่ทีนี้ถ้าผู้ใหญ่ขับรถไปแล้วมีเด็กอยู่ด้วยนะครับโดยเฉพาะเด็กที่ยังอยู่ในวัยเป็นเด็กเล็กเด็กทารกนะฮะไม่เกิน5ขวบเนี่ย
อืม อืม
ที่จริงรู้กันมานานแล้ว นะครับว่าต้องมีคาร์ซีท ให้เด็กเนี่ยนั่งเบาะรถธรรมดาแบบเราไม่ได้เพราะเด็กตัวจะเล็กและถ้าเราคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับโดยที่ไม่มีคาร์ซีทหรือเบาะรองนั่งให้เด็กเนี่ยนะครับเข็มขัดนิรภัยต่อให้ปรับต่ำแค่ไหนเนี่ยมักจะไปอยู่ตรงบริเวณคอเด็ก
อืม ครับ อืม อ๋อ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเด็กจะมีโอกาสคอหัก
อืม
นะครับหรือว่าได้รับบาดเจ็บหนักสูงมาก
ครับผม
นะครับไม่ว่าอย่างไรเนี่ยต้องมีแต่ทีนี้ที่ผ่านมาเป็นความปลอดภัยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพอมีทางเลือกก็จัดหามาให้เด็กๆเองนะครับแต่ทีนี้พอจะมีกฎหมายบังคับว่าถ้าไม่มีแล้วจะมีความผิดมันจะเป็นอย่างไร
อืม ครับผมก็ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยประกาศแล้วจะมีผลบังคับใช้ ภายใน120วันนะก็จะเริ่มบังคับใช้5กันยายนนี้นะครับสำหรับการใช้
ครับ ครับ
"คาร์ซีทในรถ เด็กอายุต่ำกว่า6ขวบต้องนั่ง "คาร์ซีทหรือเด็กที่สูงไม่เกิน135เซนติเมตรต้องคาดเข็มขัดนิรภัย
ครับ อืม
มีทั้งเห็นด้วยและเห็นต่างครับ
ครับ
เราฟังในมุมมองของคุณหมอธนพงศ์จินวงศ์หน่อยดีกว่าคุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงในฐานะผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนคุณหมอสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจิรวัฒน์คุณจิรยุทธ์และก็ท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับจริงๆแล้วในประเด็นนี้ฮะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองตื่นเต้นแล้วก็ตกใจพอสมควรนะฮะ หลายคนมองว่าเออออกกฎหมายนี้มาเนี่ยในช่วงที่เงินทองหายากแบบนี้ตกลงแล้วมันดีหรือมันไม่ดีกันแน่คุณหมอมองยังไงฮะแทนที่จะมีคนเห็นด้วยส่วนใหญ่ก็จะมีคนเห็นแย้งเหมือนกันนะครับ
ครับ คือเจตนารมณ์เนี่ยมันดีอยู่แล้วฮะคือ
ครับ
เรื่องของ safety แต่จังหวะเวลาฮะมันมาในช่วงที่แบบ แต่ละครอบครัวแทบไม่มีเงินเหลือติดบ้านก็
อืม
อืม
เข้าใจครับ ตรงนี้เข้าใจเลย
ครับ
ว่า แต่ตัว คาร์ซีทมันก็ไม่ใช่ถูก
ใช่ฮะ
อืม
ๆนั้น
อืม
ถ้าไปซื้อถ้าเอาแบบรุ่นสเปค มาตรฐานของนอกเลยเนี่ยก็เป็นหลักพันหลักหมื่น
ครับ
โอ้โห
ใช่
เพราะฉะนั้น มันก็สำหรับครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะฮะที่จำเป็นต้องใช้เขาก็ต้องแบกรับพอสมควรอันนี้ไม่นับรวมว่าเดี๋ยวพอลูกเขาโตขึ้น
อืม
อืม
นั่งไปแป๊บๆอ้าวตัวโตเกินเก้าอี้อีกแล้ว
อ่า
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีก
เขาก็จะ ข้อจำกัดของไซส์ของเด็กอีกเพราะฉะนั้น
ใช่
ผมคิดว่า เรื่องนี้ ถ้าอ่านดูในข้อกฎหมายเนี่ยมันจะมีอยู่วรรคหนึ่งที่เขียนว่า ใน ประโยคที่บอกว่าในการกำหนดรายละเอียดเนี่ยจะให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปกำหนดรายละเอียดนะฮะคราวนี้
ครับ
อืม
เหตุผลที่มีวรรคนี้ขึ้นมาเพื่อให้ ไปกำหนดว่าเพราะปกติถ้าเด็กโตขึ้นมานิดนึงคือถ้าน้ำหนักเขาอะ
ครับ
สักประมาณ15 กิโล
อา
อืม
15 ถึง 18 กิโลเนี่ย เด็กไซส์เนี่ยฮะเขาสามารถนั่งที่เขาเรียกว่าเป็น booster seat ได้
Booster seat อืมครับผม
คราวนี้ booster seat เนี่ยมันใช้ร่วมกับ seat belt ของรถได้เลย
ครับ
อืม
แล้ว booster seat มันก็ไม่แพงฮะมัน
อา
ราคาประมาณ 2,000 นิดๆ
ครับ
อืม
ขึ้นกับยี่ห้อแต่ rate ประมาณนี้ฮะ 2,000 ถึง 3,000 ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ
อืม อืม
แล้วพออีกนิดนึงเขา โตขึ้นส่วนสูงถึง100เอาแบบชัวร์ๆเลยนะถึง
ครับ
ครับ
150น้ำหนัก20โลเนี่ย พูดง่ายคือเด็กเริ่มห้อยขาขาเริ่มถึงพื้นอะไรเงี้ยก็นั่ง seat belt ของรถได้ฮะเพราะว่าที่เราห่วงจริงๆก็คือ seat belt ที่เวลามันรั้งฮะเช
ครับ
อา
่นรถต้องเบรกแล้วมันรั้งเนี่ย
อืม
เรากลัวสายรัดเนี่ย มันรั้งไปที่ตัวอวัยวะของเด็กอะ
ครับ
แล้วถ้าเด็กตัวเล็กมากๆบางทีมันไปพาดคอหรือพาดตรงอวัยวะของเด็กนะ
อืม
ตรงนี้มันจะอันตรายแต่ถ้า
อืม
ครับ
เขาน้ำหนักถึง20กิโลหรือว่าสูง150เซนขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ตรงนี้นั่ง seat belt ผู้ใหญ่ได้แล้วครับ
อื
อ๋อ
มไม่ต้องติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ทีนี้ในประเทศ ไหนบ้างครับที่เขามีการบังคับแบบตำรวจเจอเด็กนั่งไม่มีคาร์ซีทแล้วมีโทษปรับได้ทันทีครับหรือว่ามันมีหลายประเทศแล้วครับอาจารย์ครับ
เอาที่เร็วๆนี้เลยฮะคือปีที่แล้วนี่ก็เป็นของฟิลิปปินส์ฮะประกาศใช้
ครับ ครับ อ๋อ
ก่อนหน้านั้น 2-3 ปีก่อนเนี่ยเป็นของมาเลเซีย
ครับ
ครับ
มาเลเซียประกาศใช้ไปก่อนเรา3 ปีแล้วนะครับอันนี้พูดถึงเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเขาของเขา มีระบบ ปรับอีกอันหนึ่งคือเขามีรัฐที่ปรับเรื่องการ subsidize คือเขาใช้กลไกภาษีมาช่วยด้วยฮะคือ
อืม
ทำให้เรื่องของ พวกอุปกรณ์พวกนี้มันถูกลง
อืม
อ
มันก็เพิ่มทางเลือกื
อา
ม
ขณะเดียวกันอย่างของฟิลิปปินส์เองเนี่ยเขามีองค์กรที่มาทำให้เกิดคล้ายๆ คาร์ซีทมือสองนะฮะ
อาครับ
อืมอืม
เพราะว่า เวลาเด็กมันโตเร็วๆเนี่ยผู้ปกครองไม่มีแรงจะไม่มีกำลังจะซื้อมากก็อาศัยวิธี
อืม
มีการเปลี่ยนมือกันนะฮะ
อ๋อครับ
คือ มันยังดีอยู่นะฮะยังใช้ได้
อืม
แต่เขาก็จะคล้ายๆเปลี่ยนมือสองกันนะฮะมี
อืม
แต่พวกนี้ถ้ามีการจัดการที่ดีนะ มันก็สามารถเอามาช่วยกันได้ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้ารัฐมาจัดการอย่างเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีเรื่องการ
ครับผม
ครับ
แลกเปลี่ยนอาจจะรวมไปถึงเรื่องการ สร้างให้กลไกอย่างเช่น เรื่องนี้กลายเป็นสวัสดิการขององค์กร
อืม
เป็นสวัสดิการให้ คุณมาทำงาน พอคุณมีลูกก็เป็นสวัสดิการที่มีคาร์ซีทให้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
อืมทีนี้ ตัวกฎหมายนะครับก็มีคนทักท้วงนะฮะถามทวงว่า ลักษณะของการมีคาร์ซีทเนี่ยมันต้องไปแก้กฎหมายของการนั่งรถยนต์ โดยปกติที่ยังไม่มีคาร์ซีทอยู่ก่อนหรือเปล่าเช่นรถกระบะที่ด้านหลังเป็น cab ซึ่งบ้านเราเนี่ยบ้านเรานั่งเป็น cab กันมานานแล้วและ cab เนี่ยไม่สามารถติดตั้งคาร์ซีทของเด็กได้ด้วยครับ
จริงๆจริงๆ มันไปพันกันไปหมดเลย
อ่า
อืม
นั่งแคปเนี่ยมันไม่ใช่ที่สำหรับนั่งนะมัน
ครับ
ครับ
การนั่งแคปเนี่ยมันไม่ safe เลยฮะแล้ว
อืม
อืม
อุบัติเหตุที่เวลาเกิดกับรถปิกอัพเนี่ยรถกระบะ คนนั่งแคปอย่าว่าแต่ เด็กเลยผู้ใหญ่อันตรายครับนะฮะ
ครับ อืม
อืม
เพราะนั้น คือบ้านเรารถ กระบะเนี่ยถูกทำให้มองว่ามันคือรถอเนกประสงค์ไง
ครับ
อ่า
อืม
พอถูกมองว่ามันคือรถอเนกประสงค์เอาไว้ขนของด้วยขนคนด้วย
อืม
อืม
แล้วสามารถใช้สเปซแคปเนี่ยเป็นที่ขนคนทีนี้
อืม
ก็เลยไปมองว่าเนี่ยมันเป็นที่นั่งอ่ะจริงๆมันไม่ใช่ที่นั่งนะครับมันที่ไว้ของ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นตรงนั้นมันก็ไม่สามารถจะติดตั้งคาร์ซีทได้แล้วก็ต่อให้ผู้ใหญ่นั่งเองก็อันตราย ถูกต้องนะฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะไอการติดตั้งคาร์ซีทเนี่ยครับบางคนก็สงสัยว่าแล้วถ้าเป็นพวกรถเมล์แท็กซี่รถโรงเรียนรถประจำทาง ต้องติดคาร์ซีทด้วยไหมฮะถ้าหากว่ามีเด็กอายุไม่เกิน6ขวบขึ้นหรือสูงไม่เกิน135เซนขึ้นเนี่ยฮะเขากลัวโดนปรับครับ
มันจะมีกลุ่มยกเว้นฮะ
อ๋อ
เช่น รถเมล์รถสองแถว รถการเกษตรรถอะไรพวกนี้จะได้รับการยกเว้นแต่ถ้าเป็นรถโรงเรียนอย่างเช่นรถตู้โรงเรียนเนี่ยอันนี้ให้มีการติดตั้งไปด้วยครับ
ครับ โอ้แล้วงี้ใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการติดตั้งคาร์ซีทในรถโรงเรียนอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ตรงนี้เข้าใจว่าจะไปอยู่ในวรรคที่เดี๋ยวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องไประบุรายละเอียดฮะเช่นผมเข้าใจว่าถ้าทางโรงเรียนที่เขาจะ มีรับนักเรียนเนี่ย
อืมเด็กเล็ก
เขาก็จะใช้ทางเลือกเพราะว่าเด็กกลุ่มที่ไปโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็15กิโลขึ้นนะก็สามารถตั้ง
ๆอ๋อ
booster seat ได้เลย
อ๋อโอเคปรับไปใช้อย่างนั้นได้ใช่ไหมครับเอ๊ะในเรื่องของข้อกำหนดรายละเอียดก่อนที่จะบังคับใช้5กันยายนเนี้ยครับคุณหมอ
ครับ
อันเนี้ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบในการร่างรายละเอียดข้อกำหนดทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าถูกเขียนไว้ในกฎหมายเลยครับ
อ๋ออะไรจะต้องทำตามอะไรจะได้รับยกเว้นเราต้องรอดูรายละเอียดตรงนั้น
ใช่ครับ
120วันนี้เพียงพอไหมฮะในการร่างรายละเอียดทั้งหมดให้เสร็จ
จริงๆถ้าเริ่มร่างตั้งแต่วันนี้แหละก็ทันนะครับเริ่มร่างแล้วก็รีบเอามาให้สังคมได้รับรู้เพื่อจะต้องปรับเปลี่ยนนะ
อืม อืม
เช่นถ้ามันมีเรื่องรายละเอียดต้องปรับเปลี่ยนต้องเอาไปติดตั้งเขาจะได้เตรียมตัวได้ทัน
ครับ
ครับ
หรือทำเรื่องต้องการการลงทุนแต่ถ้าคือสิ่งที่เป็นห่วงคือเขาอาจจะไป จะถึงวันที่5 กันยาเขาจะไปเริ่มร่างเอาใกล้ๆสิงหาอะไรเงี้ย
อ๋อกลัวว่าจะ
ผมเนี่ย เดี๋
มันกระชั้นเกินไป
ยวมันจะไปฉุกละหุกเอาตอนนั้นนะครับ
ครับแสดงว่าช่วงเวลานับตั้งแต่ตอนเนี้ยไปจนถึงก่อน5กันยาเนี่ยฮะถ้ารถคันไหนมีเด็กขึ้นรถด้วยมีเด็กนั่งในรถด้วยแต่ไม่ได้มี "คาร์ซีทคือยังไม่ผิดยังไม่ถูกปรับ2,000ใช่ไหมฮะอาจารย์คุณหมอ
อ๋อยังครับ ช่วงนี้เป็นแค่ช่วง กฎหมายออกมาคล้ายๆมาเตือนนะจริงๆก็คือการประชาสัมพันธ์นะ
ครับ
เป็นการ ออกในราชกิจจาเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อจะให้สังคมรับรู้แล้วก็เตรียมการ
อ๋อ ครับ
แต่ขณะเดียวกันผมคิดว่าก็น่าจะใช้โอกาสนี้สร้างความเข้าใจว่า ทำไมเรา ต้องมีคือ ผมคิดว่า บางทีว่าเรา หลายข้อกฎหมายไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้
อืม
เรา สร้างการรับรู้ในเชิงอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ที่น้อยไปอย่างเช่นผู้ปกครองหลายคนเข้าใจว่า แค่เอาลูกเขานั่งตักเนี่ย
อืม
เขาก็อุ้มเอาอยู่
อ่า
แต่
อืม
ในความเป็นจริงเนี่ย
<coughs>
คุณพีรวัฒน์คุณเจรยุฮะ
ครับ
เอาไม่ต้องวิ่งเร็วครับวิ่งแค่60 กิโลเมตรอ่ะ แล้วลูกเขาหนักแค่10 กิโลเนี่ย
ครับ
แรงที่เกิดขึ้นเมื่อมีการชนเนี่ยลูกหนัก10 กิโลรถวิ่ง60 กิโลแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกือบถึง อาจจะมีแรงอัตราเร่งเนี่ย คูณเข้าไปเนี่ยอาจจะสูงถึงเกือบ600ตัวนิวตันนะครับ
ครับ
อืม
พวกเนี้ย ยังไงแม่ที่กอดไว้ก็เอาไม่อยู่ฮะ
ครับ
เด็กก็จะพุ่งออกมานะฮะพุ่งออกมาถ้าลูกเขานั่งอยู่ตอนหน้าดีไม่ดีก็คือ
อืม
อืม
พุ่งทะลุกระจกออกมาเลย
อืมอืม
อืม
คือตรงนี้อาจจะต้องอาศัยการจำลองให้คนเห็นเนี่ย
ครับ
เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆคนถึงจะรู้สึกว่าอ๋อ มันเป็นเหตุเป็นผลนะ
ครับอ๋อมันมีความสำคัญ
การที่ มีเหตุมีการข้อกำหนดให้นั่งคาร์ซีทเพราะเหตุผลนี้เองครับ
ครับครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ถูกต้องใช่ไหมที่ว่าคาร์ซีทเนี่ยต้องติดตั้งเบาะหลังเท่านั้น เบาะหน้าไม่ได้ถูกไหมฮะ
ขึ้นกับช่วงวัยของเด็กฮะถ้า
อ๋อโอเค
แต่ระยะหลังเนี่ยเขาจะให้เลี่ยงเบาะหน้าเพราะว่าเบาะหน้ามันมีแอร์แบ็กด้วยฮะ
ครับอ๋อ
เวลาเกิดเหตุเนี่ยแอร์แบ็กมันพอแอร์แบ็กมันปะทะออกมาเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วมันตำแหน่งที่อยู่กับตัวคาร์ซีทเนี่ยที่มันใกล้เนี่ย
อืม
แอร์แบ็กที่มันระเบิดออกมามันก็จะทำอันตรายกับเด็ก
อืม
อืม
หรือถ้าเด็กที่อายุน้อยกว่า2 ขวบเนี่ยปกติเขาจะให้เด็กนั่งแล้วก็หันทิศทางตรงข้ามก็คือ
อ่าหันหลัง
หันหน้าไปหลังของรถอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมอืมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าตัวหลังตัวที่นั่งเนี่ยมันอยู่ชิดกับแอร์แบ็กเลยอันนี้ยิ่งอันตรายครับ
ครับผม
ครับผมมีบางครอบครัวอาจจะรู้สึกว่า คนที่ออกข้อกำหนดข้อกฎหมายตรงเนี้ย ไม่เห็นใจคนที่ เขามีรถแค่คันเดียวแล้วมีสมาชิกในครอบครัวเยอะ เพราะว่าปกติเนี่ยสี่ห้าคนก็นั่งอัดกันไปพ่อแม่ลูกแต่ถ้าเกิดว่าต้องมี car seat เข้ามาใส่ด้วยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าที่นั่งมันก็จะจำกัดจำเขี่ยเอ๊ะจะขอความเห็นใจหน่อยไม่ได้เหรอยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจแบบเนี้ยฮะคุณหมอ เอายังไงดีฮะถ้ามีคนตัดพ้อแบบนี้ขอความเห็นใจแบบเนี้ยฮะ
ผมคิดว่าอย่างแรกก็คงต้องรับฟังแล้วก็ รัฐเองก็ต้องเข้าใจในข้อจำกัดนะต้องเข้าใจแล้วก็พยายามจัดการเป็นเคส by เคสฮะคือทำให้หาทางที่จะช่วยเหลือหรือจะทำยังไงให้ถ้าเขายังมีความจำเป็นต้องเดินทางใช่ไหม
อืม
อืม
ทำยังไงจะให้การเดินทางของเขาปลอดภัย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ส่วน ทางเลือกอื่นนะฮะทางเลือกอื่นเช่น ถ้าเขาจะต้องมี booster seat
อืม
เป็นไปได้ไหมน้ำหนัก ตัวสรีระของเด็ก มีความ ไซส์ก็เป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นทางเลือกนะแล้วก็อาจจะต้องควบคู่กันคือรถที่ขับก็อาจจะต้องลด เน้นเรื่องของไม่ใช้ความเร็วสูง
อืม
ตรงนี้ก็ safe ไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับ เพราะว่าเรียนงี้ครับคุณพิรวัตร กฎหมายเนี่ยมันออกมาในภาพรวมเนาะ
ครับ
ครับ
นั้นเราต้องนึกถึง safety ในภาพรวมครับ
อืม
อืม
เพราะงั้นเวลาเขาออกกฎหมายเขาจะดูภาพรวมแต่เวลามีคนได้รับผลกระทบแล้วก็เกิดในรายที่เกิดผลกระทบจริงๆเนี่ยผมคิดว่ารัฐเองก็ควรจะรับฟังแล้วก็ควรจะเข้าไปช่วยเหลืออันนี้เห็นด้วยครับ
อืม ครับ อืม ครับผม
ครับผมทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับกับหลายอย่างที่มันยังดูเหมือนจะติดตรงนั้นติดตรงนี้อยู่เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ใช้การสร้างการรับรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้เยอะเนี่ยแล้วก็ชะลอการบังคับใช้กฎหมายนี้ไปก่อนนะครับแต่ว่าเน้นสร้างการรับรู้ถึงความปลอดภัยก่อนอันนี้มันจะเป็นแนวทางที่ดีกว่าหรือเปล่าครับ
ถ้าถามว่าต้องชะลอไป
ครับ
แต่นี้ตรงนี้มันก็อาจจะมีคำถามซ้อนขึ้นมาอีกว่า
อ่า
เราต้องชะลอนี้ไปนานแค่ไหน
แค่ไหน
เพ
อืม
อืม
ราะ120วันเนี่ยก็ถือว่า4
อืม
เดือนแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
ที่จะให้ตั้งหลักเพราะฉะนั้น ก็ถือว่า ก็เป็นการชะลอไประดับหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับ
อืมอ๋อเพียงแต่ว่าระหว่างนี้จะต้องมีกิจกรรมมีแคมเปญมีอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าสร้างการรับรู้ในเรื่องนี้เยอะๆถูกไหมฮะ
ครับครับ
อืม
คุณหมอครับถามหน่อยนะฮะว่าคือในระหว่างอีก120วันก่อนที่จะมีผลบังคับใช้5กันยาเนี่ย มันจะสามารถทำให้พวกสินค้าอย่าง car seat หรือว่า booster seat เองเนี่ยราคา มันลดลงมาได้ก่อนไหมฮะเพราะว่าบางคนเขากลัวไงซื้อตอนนี้ราคาแพงเดี๋ยวถ้าพอบังคับใช้ไปแล้วตอนนู้นออกประกาศขอความร่วมมือมาแล้วเดี๋ยวราคามันจะไปถูกก็นู่นนะกันยาเป็นต้นไปแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้ขอให้มันราคาลงมาก่อนเลยมันพอจะช่วยกันได้ไหมฮะ
อืม
พอจะเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ
ไม่แน่ใจในแง่ demand supply แต่ที่แน่ๆในสต็อกที่เขาสั่งมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
ราคาเนี่ยเขาอาจจะตั้งไว้แล้ว นะฮะส่วน ถ้าเกิด คนยังไม่ซื้อตอนนี้แต่แห่ซื้อเยอะๆตอนสิงหากันยาเนี่ย
อืม
ช่วงนั้น ราคาก็อาจจะขึ้นนะ
อืม
แต่ผมกำลังนึกถึงอย่างนี้ว่ามากกว่าครับคือว่า ทำยังไงให้สินค้าล็อตใหม่เข้ามาเนี่ย
อืม
มันได้รับการ ลดภาษีในล็อตใหม่มันราคาถูกลงแล้วก็สื่อสารรีบสื่อสารให้สังคมรับรู้ว่า
อ๋อ ครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องราคาเดี๋ยวภาครัฐจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลกระทรวงพาณิชย์เข้ามาประกันราคาอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าอันนี้คือหน้าที่รัฐครับ
อืม อืมครับผมอ่ะได้ครับเดี๋ยวรอดูความชัดเจนแล้วเดี๋ยวยังไงมีโอกาสคงได้คุยกับคุณหมอใหม่นะครับ
ก็ถ้าไงฝากทั้งคุณจิรายุคุณธีระติดตามหน่อยก็ดีนะฮะเพราะว่า
ครับ
ครับ
ในมุม safety ผมก็ยังอยากจะเชียร์ ตัวข้อกฎหมายนี่ฮะแต่ก็ไม่อยากให้เป็นหมันครับ
ครับ ครับผมเบื้องต้นมีความคืบหน้าล่าสุดมาอย่างนี้ครับคุณหมอคือทางด้านของพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผบชนเนี่ยท่านบอกว่า
อืม
หลังจากที่มีออกประกาศราชกิจจาแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในอีก120วันหรือบังคับใช้5กันยายนเนี้ยฮะตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเร่งจัดทำรายละเอียดข้อบังคับต่างๆนะฮะแล้วเขาบอกว่าหากตีความข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้บังคับตายตัวว่าต้องใช้ที่นั่งนิรภัยคือคาร์ซีทอย่างเดียว
ครับ
และก็ยังบอกด้วยว่าจัดหาที่นั่งสำหรับเด็กเช่นการจัดให้เด็กนั่งและคาดเข็มขัดนิรภัยให้หรือใช้วิธีการป้องกันอื่นๆเช่นนำเด็กมานั่งตักและคาดเข็มขัดนิรภัยให้ทั้งตัวเด็กและผู้ปกครอง
โอ้
ซึ่งวิธีการดังกล่าวเดี๋ยวขอรอสตช.ร่างข้อกำหนดให้ชัดเจนก่อน120วันยังมีเวลาแต่ถ้าร่างไม่เสร็จภายใน120วันยังมีเวลาอีก90วันดังนั้นเต็มที่เลยเนี่ยเร็วสุดคือ5กันยายนข้อกำหนดจะแล้วเสร็จหรือช้าสุดคือ5ธันวาคมปีนี้ เนี่ยฮะเป็นความคืบหน้ามาล่าสุดครับคุณหมอ
อ๋อครับอันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับครับ
ครับครับ
ครับ
อืม
แต่ฟังแล้วก็แอบสะกิดนิดเดียวเอาเด็กมานั่งตักแล้วก็รัดเข็มขัดพร้อมกันเนี่ยอันนี้ผมยังนึกภาพไม่ออกแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้เนี่ย
นั่นแหละฮะ ไม่ได้
ครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูในรายละเอียดข้อกำหนดอีกทีเพราะว่าเท่าที่ดูจากท่าทีแล้วตำรวจก็ดูเหมือนจะเข้าใจในความกังวลหรือข้อจำกัดของหลายๆครอบครัวแล้วก็รถหลายๆคันเหมือนกันแต่ว่าจะมีวิธียังไงที่จะให้ปลอดภัยทั้งคนขับเด็กแล้วก็
อืม
ไม่กระทบกระเทือนเรื่องของฐานะการเงินด้วย อันนี้เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อนะฮะ
ครับครับดีเลยครับ
ครับผม
ได้ครับคุณหมอครับเดี๋ยวมีโอกาสคุยกันอีกนะครับ
ครับยินดีมากครับยินดี
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับคุณหมอครับครับผม
ครับสวัสดีครับ